นึกดิ
ลองได้
เอาเลยเอาเลย
ถ่ายแล้วเหรอ
มัน ไม่ได้ถ่ายหรอกจะคอยถ่ายภาพนิ่งบางเป็นบางภาพอะไรเงี้ย
อ๋อ
ร้องดิ
อาจารย์ถ่ายวิดีโอเหรอ
เปล่าเปล่า
โกหก
ไม่ได้โกหก ร้องดิกินไอ้นั่นแล้วจะร้องได้ไงเอาเดี๋ยวมันก็คันคอ
<laughs> แค่อัดเสียงไม่ได้เหรอ
อัดเสียงก็ได้อ่ะ
อัดเสียง
ปิดละ
โกหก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 
เอ้า ปิดเสียงแล้ว
อาจารย์อัดเสียงแล้วก็ให้หนูถืออย่างเงี้ยหนูจะร้องให้ฟัง
ถ่ายด้วย
ถ่ายมันไม่ดีแล้ว
แล้ว ร้องเถอะ อ้าวหนึ่งสอง
ถ่ายไม่ดี
สาม